ครับตอนนี้เพิ่งปล่อยเพลงมหามงคลลำดับที่ 6 ไปครับ ชื่อเพลงว่าเวสสุวรรณทันใจวัดคันธารามทุ่งอ้อครับ คือที่มาที่ไปเนี่ยคือความจริงแล้วเราทำเป็นโปรเจกต์มหามงคลครับ เซตแรกจะมีประมาณ 12 เพลง แล้วช่วงประมาณกลางปีหน้าเราจะเริ่มเป็นเซตใหม่ก็คือ อันนี้เป็นชุดที่ 1 ของเพลงมหามงคล ชุดที่ 2กำลังเตรียมตัวแล้วครับ อันนี้ได้เพลงมาแล้วเพลงหนึ่งคือเราก็คาดหวังอยากให้คนกลับเข้าวัดเยอะๆแหละครับ ครับเพราะเราถือว่าเป็นสะพานบุญในส่วนหนึ่งที่เราพอจะทำได้เพราะว่าคือเราเขียนเพลงได้อย่างเงี้ยครับเราก็เลยอยากเขียนเพลงให้กับวัด แล้วก็เหมือนกับมีลูกศิษย์ลูกหาในหลาย ๆ วัดมาช่วยสนับสนุนด้วยเราถึงมีกำลังในการทำเพลงลูกทุ่งมหามงคลขึ้นมาครับก็ปล่อยเพลงแนวนี้เป็นหลักแต่ว่าเพลงแนวอื่นก็มีให้ฟังเพื่อเอามาตัดเลี่ยนบ้างบางทีคนอยากจะฟังเพลงเราแนวใหม่ ๆ ก็มีให้ฟังด้วยในปีหน้าครับ คือความจริงเราก็ไม่ค่อยได้คาดหวังมากนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือตัวผมเองเนี่ย เราตั้งใจแค่ว่าอยากให้คนหันกลับเข้าวัด เยอะๆเท่านั้นเอง ถ้าสมมติว่าคนฟังแล้วหันกลับเข้าวัดเยอะนั่นคือเป้าหมายของเรา เราไม่ค่อยได้หวังว่าเอ้ย เพลงมันจะต้องดังเปรี้ยงป้างทุกเพลงขนาดนั้นเพราะมันต้องยอมรับว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เราจะให้เพลงแบบดังทุกเพลงอย่างเงี้ยครับ แต่ขอแค่ว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งในสะพานบุญตรงนี้ให้คนหันกลับเข้าวัดเท่านั้นก็พอ ไม่ว่าเพลงจะดังในทิศทางไหน แต่ว่าถ้ามันเป็นเพลงเราอยู่ เราก็ดีใจที่คนแบบสนใจเพลงเรา ครับสำหรับซิงเกิลล่าสุดนะครับเวสสุวรรณทันใจเพลงมหามงคลลำดับที่ 6 ของกานต์ ทศนะนะครับ ปล่อยทาง YouTube แล้วนะครับ หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ก็สามารถรับฟังได้แล้วครับ ยมราชาโนทาเวสสุวรรณโนจงสำแดงแก่ข้า จตุมหาราชิกาชี้โชคชะตา ให้ข้าร่ำรวย